แก้ว Boutique ร้านขายของฝาก Gen 2 เข็นตัวเองขึ้นห้างและทำยอดขายโตกว่า 20 เท่า ทำได้ยังไงเดี๋ยววันนี้มาสรุปให้ฟัง ก่อนจะเข้าเมืองเป็นแก้ว Boutique อย่างทุกวันนี้ เมื่อ 30 ปีก่อนแก้วก็ยังเป็นแก้วธรรมดา ก่อตั้งโดยคุณเมธาชัยมงคลานนท์ที่ทำ hero product อย่างมะขามกวนแก้วและขนมทองม้วน ของฝากในตำนานที่ใครไปกาญก็ต้องซื้อติดมือกลับกรุงเทพ แต่หลังจากทายาท Gen 2 เข้ามาบริหารแบรนด์ก็เติบโตแบบก้าวกระโดด สร้างยอดขายจาก 2 ล้านเป็น 50 ล้านบาทโดยประมาณ หรือคิดเป็น 20 เท่าในระยะเวลาแค่ 1 ปี และพาแบรนด์ขึ้นห้างได้โดย 3 ทายาทรุ่นใหม่กับกลยุทธ์ 3 ข้อ จากขนมไทยที่คนมองว่าโบราณ เกือบทุกเมนูก็เลี่ยนแบบหวานตัดขา และมักเป็นภาพจำที่คนไว้ซื้อฝากกันมากกว่า ด้วย pain point พวกนี้แก้วเลือกที่จะ reposition ตัวเองใหม่ วางตัวเองให้เป็นร้านขนมไทยที่เป็น everyday eat ซื้อกินได้ทุกวัน ด้วยการเปลี่ยนลุคขนมไทยทั้ง inside และ outside ทั้งการทำระดับความหวานให้คนกินง่ายมากขึ้นทำหน้าตาให้ดูมินิมอล แถมเพิ่ม creativity ทำขนมไทยให้twist อย่างตัวทองม้วนสดกรอบนอกนุ่มใน หรือทำให้modern มากขึ้นด้วยการทำทองม้วน red velvet ไส้คัสตาร์ดวานิลาผสมครีมชีส คิดได้ยังไง ทีนี้บางคนอาจรู้จักแก้ว Boutique จากแบรนด์อื่น อย่างชาตรามือ ยก แบรนด์ไอติมมองทา หรือแบรนด์ร้านอาหารอิตาเลียน ซึ่งตรงนี้เป็นผลลัพธ์ของกลยุทธ์ collaboration ที่ประสบความสำเร็จเพราะแก้วคิดมาแล้ว โดยแก้วจะเลือก collab กับแบรนด์ที่มีกลุ่มเป้าหมายคล้ายๆกัน เริ่มตั้งแต่ Gen Y จนไปถึง Gen Z นั่นทำให้แก้วเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วและเป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่อีกหนึ่ง pain point ของการเป็นร้านขายของฝากคือ location ที่มีฐานลูกค้ากลุ่มเดียวคือนักท่องเที่ยว แก้วคิดใหม่ด้วยการ testing กลุ่มลูกค้าในเมืองด้วย social media marketing จนได้มาว่าพนักงานออฟฟิศนี่แหละคือ target ของเรา แล้วค่อยๆ เติบโตผ่านกลยุทธ์ Pop Up Store เริ่มที่ Empire Tower สาทรและต่อยอดขยายสาขาบุกโซนออฟฟิศสีลมคอมเพล็กซ์ไอคอนสยามและสยามพารากอน สรุปแล้วแก้ว Boutique จับ pain point มาแก้แล้ว reposition จากขนมไทยที่นานๆกินทีเป็น everyday ที่ eat ได้ กลยุทธ์ที่ 2 เพิ่มการมองเห็นด้วยการ collab กับแบรนด์ที่มีกลุ่มลูกค้าเหมือนๆกัน และทดลองตลาดก่อนขยายสเกลด้วยกลยุทธ์ Pop Up Store จนตอนนี้แก้วได้ขึ้นห้างและมีหน้าร้านเป็นของตัวเองถึง 3 ที่ แต่สิ่งที่แก้วทำไม่ใช่แค่การ rebrand และพาตัวเองขึ้นห้างหรือสร้างยอดขายได้เท่านั้น แต่เป็นการลบภาพจำของร้านขายของฝาก แถมยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับวงการขนมไทยด้วย